แฉเหลี่ยมแก๊งสแกมเมอร์ ตุ๋นคนไทยทำงานเขมร บังคับสแกนหน้า เปิดบัญชีม้า เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ กองกำลังบูรพา ร่วมกับทหารพรานร้อยทพหนึ่งสองศูนย์สี่ ออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนบ้านโนนพัฒนา ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และพบชาวไทยจำนวน ยี่สิบ คน ซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยริมถนน ทั้งหมดเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ฝั่งขาเข้ากลับประเทศไทย แบ่งเป็นชาย สิบสาม คน และหญิง เจ็ด คน จากการซักถามทุกคนเล่าว่าถูกชักชวนให้มาทำงานในสระแก้ว โดยอ้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท แต่เมื่อเดินทางมาถึงกลับถูกนำตัวส่งไปยังปอยเปตประเทศกัมพูชาทันที ที่นั่นพวกเขาถูกกักขังอยู่ในห้องพัก ถูกยึดโทรศัพท์มือถือ และถูกบังคับให้เปิดบัญชีธนาคารเป็นบัญชีม้า ด้วยการสแกนใบหน้า นอกจากนี้บางรายยังถูกทำร้ายร่างกาย เนื่องจากไม่ทำตามคำสั่งของหัวหน้าชาวจีน เมื่อทั้งหมดถูกใช้ให้เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว จึงถูกนำมาส่งทิ้งไว้บริเวณชายแดน และต้องเดินเท้าลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้ง ยี่สิบ คน ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสจังหวัดสระแก้ว เพื่อดำเนินคดี และสอบสวนขยายผลขบวนการขายบัญชีม้าต่อไป